ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมเพชรจากKS My Friend Channel นะครับมื้อนี้จะมาลองตอนบักส้มเขียวหวานลองเบิ่งครับ เคยเป็นหมากมาแล้วมื้อนี้กำลังสิมาลองตอนเบิ่งผลงานสิออกมาในติดตามชมกันได้ครับ ครับผมขั้นแรกเราก็ต้องมาเลือกกิ่งก่อนเลือกงามันก่อนว่างาใดสมควรสิตอน หรือบ่สมควรสิตอนนะครับ งาที่สมควรสิตอนก็คือบ่แก่เกินไปหรือบ่อ่อนจนเกินไปครับตัวนี้ท้าทายน้อยเพราะว่ามีหางมดแดงอยู่นะครับเดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่งโอเคครับ นี่ก็กิ่งที่เฮาเลือกมาแล้วนะครับเด้อโอ้ผู้ใดคือสิมาตัดยาวครับกระดอกกระเดียแท้นอนนี่ ปกติมันก็สิอยู่ประมาณจัก2 นิ้ว3 นิ้วนี่นะครับว่าสิเว้นระยะไว้ การตอนนะครับเฮาสิปาดอยู่ประมาณใต้ตาของกิ่งที่เฮา สิตอน โอเคครับหลังจากที่เฮา ลอกเปลือกมันออกเรียบร้อยครับแล้วก็เฮาก็ต้องมาขูดมันจักหน่อยนะครับเพื่อให้เหยื่อตัวนี้มันบ่สามารถเกิดขึ้นมาอีกได้ครับก่อนที่เฮาสิเอา เขาเรียกว่าอย่างก็ขุยมะพร้าวที่เฮาแช่น้ำเนี่ยเรียบร้อยแล้วสักคืนสองคืนนะครับเนาะ มาถึงขูดจักหน่อยครับขูดเพราะเป็นพิธีครับผม โอเคครับหลังจากที่เฮาขูดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปสิเป็นการเอาขุยมะพร้าวที่เฮาแช่น้ำไปแล้วมาประกบครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับวัดกันนะครับเด้อในสันใด โอเค ปาดครับ อุ้ย น้ำแตก โอเคครับ การหันนะครับเด้อหันทางที่น้ำมันไหลออกนะครับทางที่มันแตกขึ้นข้างบนเพื่อที่จะให้ข้างล่างมันเก็บน้ำได้ นะครับนะ โอเคใส่เข้าไปเลยครับ นี่ ปาด โอเค ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว สักฟางครับผม หัดเลยครับ โอเคครับผมนี่ก็เรียบร้อยนะครับเนาะวิธีการตอนได้อีกประมาณสัก15 มื้อเดือนหนึ่งเขาสิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าผลมันสิออกมาเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็นกิ่งของบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับผม รอบเมื่อกี้ออกมาดกดกครับสุกมาหวานหวานรอบนี้ก็เลยลองมาตอนแล้วครับขยายพันธุ์ต่อไปครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับอยู่ไกลกันกับต้นหมกสมเขียวหวานครับผม